สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกนะคะในส่วนของครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวใหญ่นะคะที่ส่งผลต่ออิทธิพลนะคะต่อดวงชะตานั่นเองนะคะรวมถึงดาวจรดาวย่อยนะคะที่นะคะจับคู่กันและส่งผลทั้งจุดดีจุดแข็งนะคะและจุดอ่อนนะคะก็จะดูในส่วนของภาพรวมใหญ่ๆนะคะส่วนเจาะลึกจะมีพยากรณ์เป็นรายเดือนอยู่แล้วนะคะในการพยากรณ์ครึ่งนะคะครึ่งปีหลังจุดเด่นๆเลยค่ะอิทธิพลสี่ดาวใหญ่นะคะดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองหุ้นส่วนค่ะถ้าเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกับคู่ครองหรือการสร้างความมั่นคงในชีวิตครอบครัวค่อนข้างโดดเด่นใครรอแต่งงานมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสมั่นหมายนะคะสำหรับใครที่คบกันมานานแล้วใครที่แต่งงานอยู่แล้วมีโอกาสทำธุรกิจร่วมกันมีความมั่นคงในความรักภาพรวมเรื่องของความรักไปในทิศทางที่ดีนะคะตลอดครึ่งปีหลังเลยสำหรับใครนะคะเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจเพราะนะคะตำแหน่งดาวพฤหัสยังเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนพันธมิตรด้วยมีโอกาสเจอพันธมิตรใหม่หุ้นส่วนใหม่ๆหรือทีมงาน partner ใหม่ๆมาร่วมธุรกิจสร้าง นะคะสร้างการเติบโตในธุรกิจร่วมกันด้วยค่ะนะคะนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสส่งผลนะคะไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานและคู่ครองกันนี่คือจุดเด่นจุดดีค่ะ มาดูจุดอีกหนึ่งจุดในอิทธิพลของดาวราหูดาวราหูนะคะถ้าเป็นดวงเมืองก็มีทั้งจุดดีและจุดที่เรามักจะเห็นข่าวด้านไม่ดีนะคะการลุ่มหลงนะคะข่าวช่วงนี้ก็มีทั้งนะคะข่าวนะคะการหลอกลวงนะคะโดยโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ดราม่าหนักเลยคือข่าวเกี่ยวกับธรรมะหรือพระสงฆ์นั่นเองนะคะก็ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับราหูกับดาวพฤหัสด้วยเพราะดาวพฤหัสจะเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเกี่ยวกับนะคะพระนั่นเองหรือการสอนธรรมค่ะเพราะดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับการสอนธรรมะนะคะเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณธรรมะส่วนราหูคือสิ่งที่แอบปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือสีเทาหรือสิ่งที่ นะคะเขาเรียกว่ากิเลสตัณหานะคะราคะนะคะด้านตัณหานั่นเองโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ตัณหาเลยนะคะคือข่าวนะคะนี่คือเรื่องของดาวเมืองนะคะดาวเมืองที่ส่งผลนะคะเกณฑ์ดวงชะตา นะคะของประเทศที่มีข่าวออกมาด้วยนะคะถ้าหมอดูก็มักจะออกมาพยากรณ์เพราะอะไรอิทธิพลของดาวที่มันเกี่ยวข้องนั่นเอง สำหรับชาวราศีพิจิกราหูเกี่ยวข้องกับอะไร ดาวราหูเกี่ยวข้องกับลูกหลานนะและก็อยู่ในเรือนของความรักความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะฉะนั้นค่ะเนื่องจากมันอยู่ในเรือนเกี่ยวกับนะคะความรักความคิดสร้างสรรค์ด้วยฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับคู่ครองด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บุตรบริวารด้วยมัน โยงนั่นเองราหูเนี่ยมันจะโยงนะคะอ่ะมันมันเป็นดาวใหญ่นะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งเป็นดาวเล็กนะคะดาวเล็กด้วยนะคะที่โคจรประจำเดือนนะคะที่โยงกันหรือเล็งกันนั่นเองก็ส่งผลนะคะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักคู่ครองคนโสดนะคะนอกจากดาวพฤหัสส่งผลแล้วยังมีดาวราหูด้วย นะคะคนโสดจะมีเกณฑ์เจอพบรักแบบสายฟ้าฟาดนะคะตกหลุมรักแบบฉับพลันนะคะถอนตัวไม่ได้ออกเนี่ยออกในเชิงลุ่มหลงนั่นเองนะคะใครโสดอยู่อย่าเพิ่งลุ่มลุ่มหลงอะไรง่ายๆค่ะให้มีสติหน่อยนะคะช่วงนี้เพราะคนเข้ามาถ้าเป็น นะคะเป็นช่วงนี้อิทธิพลดาวราหูจะเป็นรักที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่สำหรับคนที่โสดนะคะค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะเพราะมันก็จะมีทั้งจุดของราหูจุดอ่อนจุดบอดจุดไม่ดีของราหูถ้าจุดดีของราหูนะคะนะคะถ้าจุดดีของราหูระยะยาวดีนะคะความรักจะเจอกันผ่านออนไลน์ต่างประเทศคนต่างถิ่นนะคะอ่าคนทางไกลเป็นความรัก นะคะยังไม่ค่อยเปิดเผยรักนะคะแบบนะคะแอบแอบซ่อนๆไปก่อนแบบเนี้ยนะคะใครเจอลักษณะแบบนี้อยู่นะคะกำลังมาดูดวงอยากรู้เรื่องความรักใจเย็นๆไว้นะคะให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนจะดีค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนผ่านปีนี้ไปก่อนจะดีสำหรับคนที่กำลังเรียนรู้หรือโสดอยู่คนมีความรักอยู่แล้วค่ะบางทีบางเรื่องบางราวก็จะถูกเปิดเผยนะคะแฟนก็จะเปิดเผยเราหรือมีเรื่องราวที่จะตกลงปลงใจกันได้จะชัดเจนนะคะก็ยังถือว่ายังไม่ถือว่าร้ายแรงนะคะส่วนใหญ่ยังไปในทิศทางที่ดีใครที่มีคู่ยังไงก็ยังได้รับอิทธิพลด้านดาวพฤหัสอยู่นะคะทั้งโสดและแต่งงานหรือมีแฟนก็ยังนะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวดีนะคะก็ยังช่วยประคับประคองหรือทำให้เรามีสตินะคะในการใช้ชีวิตคู่นั่นเองก็ยังไปในทิศทางดีๆนะคะช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะเรื่องของความรักยังประคับประคองไปได้อยู่นะคะยังไปได้ดีอยู่นะคะแต่ถ้าโดดเด่นเลยคือหลังเดือนกันยาเป็นต้นไปจะค่อนข้างโดดเด่นใครที่คบกันมานานแล้วเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานจะโดดเด่นช่วงของ นะคะช่วงปลายปีนั่นเองเป็นหลักค่ะ ค่ะนี่คือเรื่องของดาวราหูดาวพฤหัสจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะและคู่ครองนั่นเองนะคะก็นะคะค่ะช่วงนี้เรื่องของความรักนะคะก็ใจเย็นๆไว้นั่นเองนะคะความคิดสร้างสรรค์พุ่งแรงถ้าเรื่องของการงานมีแรงผลักดันมีแรงปรารถนาทำให้คุณโอ้โหไอเดียความคิดเนี่ยออกมาเยอะแยะเลยค่ะและทำให้ผลงานออกมาดีเข้าตากรรมกรรมการหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาดูดาวใหญ่ต่อมาคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รากฐานชีวิตที่อยู่นะคะอาศัยความรับผิดชอบด้วยความอดทนถ้าเป็นด้านอุปนิสัยมีระบบระเบียบมีความอดทนมีความมั่นคงนะคะนี่คือจุดดีของดาวพระเสาร์จะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงรากฐานฉะนั้นนะคะใครที่วางรากฐาน นะคะขยันขยันเอ่อขยันขันแข็งมาตลอดนี่แหละคือเริ่มสร้างความมั่นคงได้ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยก็จะ มีนะคะมีเกณฑ์ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ได้บ้านใหม่นะคะได้ทรัพย์สินนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงความอดทนของคุณนั่นเองความรับผิดชอบระบบระเบียบหรือเป้าหมายที่คุณทำไว้ก่อนแล้วมันเห็นสัมฤทธิ์ผลในช่วงของครึ่งปีหลังจะโดดเด่นมากเลยได้รับอิทธิพลด้านดีด้านบวกจุดแข็งของดาวพระเสาร์มาจากความอดทนก็สร้างฐานะความมั่นคงได้เห็นผลงานชัดเจนช่วงครึ่งปีหลังเลยค่ะนะคะใครขยันมานะคะฉะนั้นหมายความว่าอยู่เฉยไม่ได้ค่ะคุณต้องสร้างมาตั้งแต่ต้นปีนะคะก็ส่งผลช่วงของครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะรากฐานความแข็งแกร่งก็จะส่งผลต่อระยะยาวด้วยนะคะนี่คืออิทธิพลด้านดีของดาวพระเสาร์จุดอ่อนของดาวพระเสาร์บางทีก็เครียดจนเกินไปทำงานหนักจนเกินไปก็อย่าลืมดูแลพักผ่อนตัวเองบ้างนะคะสวดมนต์ทำสมาธิออกกำลังกายกินอาหารเป็นประโยชน์จะช่วยเสริมนะคะมาดูดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวหรือดาวนะคะที่ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตานะคะคือดาวมฤตยูจะสังเกตช่วงนี้ค่ะมักจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินเพราะดาวมฤตยูจะเข้าเกี่ยวกับกระแสใหม่โลกใหม่การเปลี่ยนแปลงทางการเงินนะคะเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ยได้รับอิทธิพลของมฤตยู ส่วนนะคะราศีพิจิก ดาวมฤตยูจะเกี่ยวข้องกับความรวดเร็วสิ่งไม่คาดคิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะและยังเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยเงินเงินทองทองรายได้ใครเป็นนักลงทุนใครเป็นนัก นะนะคะวางแผนทางการเงินที่ดีอยู่แล้วนะคะผลตอบแทนผลกำไรจะเห็นเงินช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเกณฑ์ดวงชะตาด้วยนะคะจะเปลี่ยนแปลงแบบนะคะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่คาดฝันนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวมฤตยูกระแสใหม่โลกใหม่ถ้าเกิดเราเรียนรู้เราปรับตัวเองนะคะเปิดรับโอกาสใหม่ๆก็จะเป็นช่องทางที่คุณจะนะพัฒนาต่อยอดโอกาสดีๆก็จะเข้ามาฉะนั้นค่ะนะคะการฝึกฝนการเรียนรู้การปรับตัวจึงสำคัญมากนะคะก็จะทำให้คุณปรับเช่นช่วงนี้มี เอ ไอ มีอะไรใหม่ๆจากองค์กรบริษัท เราก็เปิดรับเรียนรู้ค่ะเราก็อยู่กับองค์กรนั้นได้ค่ะก็มีโอกาสเติบโตในองค์กรนั้นค่ะหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆเอามาปรับมาใช้กับงานนั่นเองนะคะนี่คือดาวใหญ่ ซึ่งดาวใหญ่ในเดือนนี้ค่ะ ก็จะมีดาวจรหลักๆนะคะ กลุ่มดาวจรหลักๆนะคะ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธ ดาวจันทร์ ดาวอังคารนะคะ อ่ารวมถึงดาวอาทิตย์นะคะ กลุ่มดาวพวกนี้จะเป็นดาวจรที่มีการเดินประจำเดือน ในเดือนกรกฎาคมกลุ่มดาวที่สำคัญเลยนะคะ ที่ส่งผลนะคะ ที่เป็นดาวเดินประจำเดือนนะคะ ก็คือดาวที่ส่งผลด้านการงานเลยนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ และก็ดาวพระพุธการพูดการสื่อสารด้วยโอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นด้วยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหา ฉะนั้นก็มีโอกาสช่วงนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่การเจรจาการเริ่มต้นใหม่โอนะโอกาสดีๆเข้ามาบางคนอาจจะได้งานใหม่นะคะ หรือนะคะอ่าได้ขยายธุรกิจใหม่ๆนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงร่วมงานกับผู้อื่นนะคะ ด้วยพันธมิตรใหม่ๆค่ะ นี่คืออิทธิพลด้านดีครึ่งปีหลังนะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ จะมีโอกาสทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ หรือพันธมิตรใหม่นะคะ ร่วมทุนนะคะ โปรเจกต์ใหม่นะคะ และรวมถึงใครเป็นนักพูดนักเจรจาที่ปรึกษาธุรกิจที่ดีและส่งผลนะคะ ที่ดีในช่วงครึ่งปีหลังคือเรื่องของการสื่อสารนะคะ ธุรกิจอะไรที่คุณต้องใช้การสื่อสารการพบปะการเจรจาใช้คำพูดนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ นักคอนเทนต์ใช้คำพูด ทำงานออนไลน์ใช้คำพูดค่ะ ที่ปรึกษาใช้คำพูดค่ะนะคะ ที่ปรึกษาธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะอ่ะกลุ่มเหล่านี้เด่นในครึ่งปีหลังนะคะ เพราะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเจรจาประสบความสำเร็จ เงินเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะอ่าการลงทุนนะคะ ใครลงทุนก็มีเกณฑ์ได้ผลกำไรผลตอบแทน และใครเป็นนักธุรกิจกำลังใคร เขาเรียกว่าขยายกิจการมีโอกาสขยายสาขามากขึ้นนะ หรืออาจจะไปถึงระดับต่างประเทศสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะจะนะคะช่วงนี้จะมีแรงบันดาลใจโอ้ขยันขันแข็งเป็นพิเศษเลย ก็มีโอกาสผลลัพธ์ที่ขยันนะผลลัพธ์ที่มีแรงบันดาลใจที่ดีทำให้เรียนนะผลสอบออกมาในทิศทางที่ดีค่ะ การพยากรณ์ของอาจารย์เป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเกณฑ์ที่อาจารย์บอกเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ฉะนั้นนะคะเกณฑ์ตรงนี้ก็อยู่ที่จิตวิญญาณแต่ละคนด้วยการ action ด้วยนะคะ ก็จะส่งผลต่อนะคะผลลัพธ์ที่นะคะเป็นเกณฑ์สถิตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นนักเรียนอ่านลุยขยันเลยค่ะ เพราะผลสุดท้ายคุณจะสอบได้มีข่าวดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งหนึ่งจุดอ่อนนะจุดที่ต้องระมัดระวังการทำงานร่วมกับคนอื่น อย่าใจร้อน อย่าเครียดอย่าตึงจนเกินไปสายกลางไว้ก็ดีค่ะ เพราะดาวพระเสาร์บางทีก็เครียดจนเกิน มากเกินไปนะคะ มาดูนะคะเรื่องของการเงินรายได้ค่ะ ด้านของรายได้นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ทำให้คุณมีโอกาสช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ได้รับการแบ่งผลประโยชน์ผลตอบแทนในการที่ทำงานร่วมกับคนอื่น บางทีวันดีคืนดีมีคนมาชวนคุณไปร่วมลงทุนร่วมโปรเจกต์นะคะ ก็อย่าลืมหาข้อมูลความรู้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเร่งรีบค่ะ อืม นะคะ อาจารย์อ่านเป็นเกณฑ์เนี่ย โอ้โห พอหมอบอกว่าจะมีคนมาร่วมปุ๊บเราลุยเลย ใจเย็นๆนะคะ อ่านก่อนคนที่ชวนเราเป็นยังไงยังไงหาข้อมูลความรู้ก่อน พอเรามั่นใจเรามีความรู้เราค่อยตัดสินใจนะคะ นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์การได้รับผลประโยชน์ได้ร่วมมือร่วมทุนพันธมิตรใหม่ๆหรือร่วมกันนะคะ กับผู้อื่นแล้วทำให้คุณมีรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมา เช่นนักลงทุนนั่นเองนะคะ จากนี้เงินที่ได้รับจากคู่ครองหุ้นส่วนโปรเจกต์ร่วมลงทุน ฉะนั้นโดดเด่นมากในครึ่งปีหลังนะคะ โดดเด่นเรื่องรายได้มาจากคู่ครองได้รายได้มาจากหุ้นส่วน รายได้มาจากโปรเจกต์ใหม่ และรายได้มาจากการลงทุนค่ะนะคะ หรือผู้อื่นนะคะคืนเงินที่เคยยืมเงินเราไปค่ะ ก็กลับมาคืนเงินกัน นี่คือจุดเด่นในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ เด่นมากที่สุดคือช่วงกันยายนนะคะ กันยายนนะคะ กับเดือนตุลาคมเรื่องของการเงินหรือเม็ดเงินที่เข้ามาช่วงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ จุดที่ต้องวางแผนบริหารจัดการดีๆ คือรายจ่าย รายได้มีเข้ามาก็จริง แต่ก็มีเกณฑ์จ่ายออกไปเกี่ยวข้องกับบ้านคนในครอบครัวลูกหลาน และรวมถึงการลงทุนด้วยค่ะ ฉะนั้นใครเป็นนักลงทุน บางทีได้เงินก้อนมาอย่าเพิ่งใจร้อน เอาเงินนั้นไปต่อนะคะ ใจเย็นๆรอก่อนนะคะ ศึกษาหาข้อมูลก่อน บางทีได้มาปุ๊บบางคนก็จ่ายต่อเลย มันเหมือนกับเงินหมุนออกไปซะแล้วนะคะ ให้เงินมันพักอยู่ในบัญชีบ้างก็ดี หรือเอาเฉพาะกำไรไปลงทุน เอาทุนเก็บไว้ก่อนนะคะ รอจังหวะของตลาดก่อนก็ดีสำหรับใครเป็นนักลงทุนนะคะ ส่วนนะใครมีแผนซ่อมบ้านดูแลบ้านอยู่ก็ใจเย็นๆบริหารจัดการทางการเงินดีๆนะคะ เพราะมีเกณฑ์นะคะ เป็นเกณฑ์นะคะว่าจะจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยว นะคะ ครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ อ่ะ เคล็ดลับเรื่องของการเงิน เรียนรู้การเงินบริหารการเงินเป็นเงินก็หลั่งไหลเข้ามาค่ะ ฉะนั้นความรู้สำคัญเราไม่มีความรู้เรื่องการเงินก็ลองศึกษาหาหนังสือดีๆ หาหนังสือดีๆนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับบริหารเงินจัดการเงินนะคะ รวมถึงให้เงินทำงานแทนก็คือการรู้จักนำเงินไปต่อยอดนั่นเอง ตรงนี้ก็จะช่วยนะคะ ให้เงินมันงอกเงยนอกจากการเก็บไว้เฉยๆด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ การศึกษาเรื่องการเงินนะคะ มันก็มีทั้งจุดดีและก็จุดเสี่ยงนะคะ ก็อย่าเชื่อคนง่ายนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เรื่องการเชื่อคนง่ายมันก็เกี่ยวข้องกับราหูด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ใครชวนลงทุนใครชวน ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะช่วงนี้หมอดูก็มักจะอ่านในเชิงผลกำไรผลตอบแทนและก็การสูญเสียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งจุดแข็งจุดดีและจุดอ่อนนะคะ ฉะนั้นก็นะคะ ถ้าจะไปร่วมทุนลงทุนหรือจะทำอะไรนะคะ ใครนะคะ เราก็ตรวจทานก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ มาดูในเรื่องของความรักคู่ครองความสัมพันธ์คนโสดนะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องดาวใหญ่นะคะที่ส่งผลต่อเรื่องของคู่ครองคือดาวพฤหัสนะคะ และดาวราหูนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบคนแปลกหน้าฉับพลันนะ เจอกันครั้งแรกตื่นเต้นมีความสุข เขาเรียกว่าพลังบุญเก่านะ บุญเก่า บุญนะบารมีนำพาให้เจอกันนั่นเอง อาจจะเป็นนะตามหลักโหราศาสตร์บุญเก่ากรรมเก่านำพาให้เจอกันนะคะ ผ่านออนไลน์หรือนะคะเจอกันแบบนะคะ ไม่ได้คาดคิดนั่นเอง นี่ตามหลักโหราศาสตร์นะคะ ราหูมันจะเจอแบบไม่ได้คาดคิด แต่จะเป็นความรักแบบยังไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนลักๆนะแอบแอบซ่อนๆ หรือยังไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ สำหรับคนโสด ฉะนั้นใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเอาหัวใจให้กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะ ใจเย็นๆดูกันไปก่อนค่ะ ดูความชัดเจนจนกว่าเขาจะชัดเจนกับเรานะคะ เจอตัวกันก่อนนะคะ เพราะรักที่โดดเด่นเลยคือมันจะเป็นรักออนไลน์ ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะคะ และก็ความรักที่มาจากอดีตนะ ตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเป็นอดีตความรักเชื่อมโยงมาจากอดีตชาติคู่กรรมคู่เวรกันในอดีตนั่นเองนำพาให้เจอกันนะคะ ค่ะ ฉะนั้นค่ะมันก็อาจจะมีทั้งทุกข์สุขไปนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ มาดูสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วเป็นยังไงนะคะ ความรักคนที่มีความรักแล้วช่วงนี้เป็นบททดสอบการใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่ก็มีบททดสอบนะคะ คุณจะผ่าผ่านอุปสรรคต่างๆได้ไหม ถ้าผ่านไปได้มีเกณฑ์แต่งงานกันปลายปี มั่นหมายกันนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะมีบททดสอบจากญาติผู้ใหญ่นะคะ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ได้นะคะ หรืออาจจะบททดสอบระหว่างคุณกับเขาค่ะนะคะ ฉะนั้นค่ะ รักกันเชื่อมั่นกันคิดบวกกันนะ ร่วมกันแก้ปัญหานี่แหละนะ จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณผ่านไปได้ด้วยดีนะ นึกถึงวันวันวานนะคะ วันที่รักกันเวลาเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ ร่วมกันตัดสินอะไรต่างๆด้วยกันนะคะ ความรักเนี่ยมันต้องฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์จะนะจะถูกทดสอบจากบทบาทนะคะ ภายในนะคะ อ่า และก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ มาทดสอบด้านจิตใจคุณกับคู่ของคุณนั่นเองนะคะ บางนะคะ เข้าใจกันลึกซึ้งมากขึ้นนะ วางแผนแต่งงาน แต่บางคู่นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับบางอย่างนะคะ ก็อาจจะมีนะคะ มีปัญหาอะไรตามมาได้นะคะ ฉะนั้นค่ะ เนะคะ การพยากรณ์เนี่ยนะคะ ก็เป็นแนวแนะนำไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดทุกคนนะคะ แนะนำนะคะ ถ้านะคะเรายอมรับนะคะ บางอย่างได้มันก็จะผ่านไปได้ ถ้าเรายอมรับบางอย่างไม่ได้ มันก็จะหักกันนั่นเอง ฉะนั้นค่ะใครที่มีคู่แต่งงานหรือเป็นแฟน เจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ให้คิดไว้เลยนั่นคือบททดสอบความรักของคุณนะ ร่วมกันแก้คุณจะผ่านไปได้ค่ะ มาดูต่อนะคะ ในเรื่องของด้านสุขภาพ หัวใจสำคัญด้านสุขภาพโดยภาพรวมยังถือว่าดีอยู่ มีจุดที่เป็นจุดอ่อนคือเรื่องของความเครียดนะนะคะ ใครมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคระบบของความดัน โรคระบบประสาท โรคนะ เขาเรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโรคเหล่านี้ค่ะ ก็ลดความเครียดบ้าง อย่าหักโหมกับงานจนเกินไป เครียดกับงานจนเกินไป แล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตด้วยนะคะ เรื่องครอบครัวด้วยนะคะ ฉะนั้นก็อย่าเครียดจนเกินไป รู้จักปล่อยวางได้นะคะ วิธีนะคะ ช่วยให้เราปล่อยวางง่ายก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ เวลาเราทำงานเราก็รับผิดชอบเต็มที่ เวลาเรากลับบ้านเราก็ปล่อยเลยเรื่องงานนะคะ อย่าเอามาคิดต่อค่ะ เพราะไม่งั้นจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตคู่ด้วย และก็ความสุขของเราด้วยค่ะ สุขภาพใจและกายเราด้วยนะคะ ฉะนั้นก็หมั่นดูแล สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะ อาหารออกกำลังกายค่ะ มันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอ่าสารความสุขนั่นเองนะคะ อ่า มาดูต่อค่ะ คำแนะนำด้านจิตวิญญาณธรรมะ เนื่องจากนะคะ อิทธิพลดาวใหญ่ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณคือดาวพฤหัส จริงๆแล้วทั้งสี่ดาวเกี่ยวกับจิตวิญญาณหมดเลยนะคะ นะคะ ดาวพฤหัสดาวราหูก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ มฤตยูก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณค่ะ ดาวเสาร์ก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ เป็นดาวใหญ่เนี่ยนะคะ ดาวใหญ่พวกนี้จะ ดาวใหญ่พวกนี้มันจะโคจรนะคะ อ่า ไม่เท่ากัน แต่ก็นะคะ ทั้งดาวทั้งสี่ดวงมันก็จะโคจรนะคะ ในดวงเกณฑ์ดวงชะตาทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ อาจจะห่างกันบ้าง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ดวงชะตาของเราเลยค่ะ ฉะนั้นน่ะนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ เมื่อมันเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หากเราพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจเราให้สูงขึ้นชีวิตเราจะเปลี่ยนค่ะนะคะ เกณฑ์ของหมอดูโหราศาสตร์เป็นหลักของสถิติที่เก็บจากพฤติกรรมดาวที่มีการเคลื่อนไหว แล้วมาดูพฤติกรรมมนุษย์ ดูพฤติกรรมของธรรมชาติค่ะ หลักโหราศาสตร์มีมาก่อนพุทธศาสนานะคะ โดยการดูพฤติกรรมของดาวก่อน แล้วก็มาดูพฤติกรรมของธรรมชาตินะคะ แล้วก็มนุษย์ค่ะ แล้วก็จดสถิติไว้ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นคำพยากรณ์นานกว่า สองพัน ปีค่ะ ฉะนั้นมันเป็นสถิตินะ ฉะนั้นในธรรมชาติในแต่ละปีเนี่ย ธรรมชาติมันก็จะเปลี่ยนบางช่วงนะคะ นะคะ บางช่วงธรรมชาติมันเกิดมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ หลักสถิติบางอย่างมันก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะมันอยู่ที่ธรรมชาติด้วย ก็เหมือนกับจิตใจเรา จิตใจเราก็มีทั้งบวกและลบ บางครั้งก็เฉย บางครั้งก็ดีใจนะคะ ฉะนั้นธรรมชาติของจิตเรามันก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ นะถ้าหลักธรรมะเขาเรียกว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับ นะคะ เปลี่ยนไปเสื่อมได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นค่ะหากเราเข้าใจตรงนี้ค่ะพัฒนาจิตวิญญาณเราให้เห็นให้เห็นธรรมชาติในจิตใจเราให้เห็นธรรมชาติสัจธรรมนะคะ การฝึกสติฝึกสมาธิตรงนี้เนี่ยแหละทำให้เห็นค่ะพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็นะคะ เราก็รู้จักปล่อยวางง่ายขึ้นไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมากขึ้น มันก็จะค่อยค่อยๆสะสมค่ะเราเข้าใจตรงนี้จิตเรามันถือว่ามีการพัฒนา พอเริ่มพัฒนาดวงชะตาเราจะเปลี่ยนนั่นเอง เพราะเราจะเข้าใจสัจธรรมและเราก็ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงกันนี่แหละ คือนะคะการพัฒนาจิตวิญญาณ ฉะนั้นการหลักโหราศาสตร์เป็นสถิติดวงชะตานะคะของทุกท่านอยู่ภายใต้จิตของแต่ละท่านเลยนะคะ หมอดูประจำตนของทุกท่านนะคะ คือจิตวิญญาณนะคะ ฉะนั้นค่ะแต่ละคนจึงนะคะมีชีวิตไม่เหมือนกัน เกิดราศีเดียวกัน ไม่เหมือนกันเพราะจิตวิญญาณนะคะมี สภาวะความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกัน บางคนยึดมั่นถือมั่นมาก บางคนปล่อยวางง่ายนะคะ บางคนนะคะไม่อยู่ทุกนาน บางคนอยู่นาน นี่แหละคือความต่างค่ะ ฉะนั้นแม้เกิดราศีเดียวกันไม่ได้หมายความว่านะคะปัญหาจะเหมือนกัน ดวงชะตาจะเหมือนกันนะคะ มีสิ่งที่เหมือนกันคือจิตปัจจุบันเหมือนกันนะคะ ธรรมชาติให้เราไว้เหมือนกันคือปัจจุบันค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราพัฒนาจิตวิญญาณก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนค่ะนะคะ นี่คือคำแนะนำด้านจิตวิญญาณประกอบทุกไลฟ์ทุกคลิปนะคะสำหรับการทำคลิปหมอดูสรุปนะคะเรื่องของ นะคะชาวราศีพิจิกครึ่งปีหลังเรื่องของงานมีเกณฑ์ขยายทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะและบางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบเร่งด่วนฉับพลันด้วยเจอหุ้นส่วนใหม่ๆด้วยการเงินมีรายได้เข้ามาจากผู้อื่นร่วมลงทุนนะคะทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะโปรเจกต์อื่นกับคนอื่นค่ะฉะนั้นหมายความว่ารายได้คุณจะมาจากคนอื่นมาจากการร่วมลงทุนมาจากสิ่งที่คุณไปทำร่วมกับคนอื่นนะคะยกตัวอย่างลงทุนนั่นเองนะคะทำกำไรผลตอบแทนได้ค่ะแต่ก็มีเกณฑ์การจ่ายด้วยเกี่ยวกับการดูแลบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือคนในครอบครัวนะคะความรักเจอรักแบบลึกลับ รักมาจากคู่ กรรมคู่แท้ในอดีตมันนำพาให้เจอมาเจอกันปุ๊บดึงดูดกันเลยทันทีแต่จะเป็นรักยังไม่เปิดเผยนะคะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะมันเป็นรักแบบซ่อนนะคะซับซ้อนทางจิตใจนั่นเองสำหรับคนที่นะคะโสดอยู่คนมีความรักนะคะจะเป็นรักบททดสอบคุณผ่านไปด้วยกันค่ะถ้าผ่านไปได้ความรักคุณก็จะราบรื่นฉะนั้นให้คิดบวกคิดดี ชวนกันไปทำบุญไว้อะเวลาเจอปัญหาทำบุญทำทานหรือชวนกันไปปฏิบัติธรรมค่ะก็จะหนักแน่นทางจิตใจจะมีสตินั่นเองนะคะนี่คือเรื่องของนะคะเรื่องของความรักสุขภาพโดยรวมยังถือว่าดีอยู่มีบ้างคือความเครียดความกังวลนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกก็คนนะคะก็คงจะพยากรณ์เป็นเกณฑ์ครึ่งปีหลังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนสิ่งสำคัญนะคะอยากจะปิดท้ายนะคะว่านะคะดวงชะตาของทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะสถิติของหมอดูไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเสมอถ้าเราเป็นคนอยู่เหนือดวงชะตาคืออะไรมีสติอยู่กับปัจจุบัน คุณก็เหนือดวงชะตานะคะแต่ถ้าเราไม่ปรับนะคะไม่เปลี่ยนนะคะอะไรที่เราเคยมีเคยเป็นมันก็จะวนเวียนอยู่ตามนี้ค่ะเพราะหลักของจิตอะไรที่ทำซ้ำๆทำบ่อยๆมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆนะคะถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยนมันค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ